ครับสวัสดีครับผมช่างเบ้ศิวกรพงศ์สิทธิศักดิ์ ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำโปรแกรม Road Price V2.0 ประมาณราคางานทางนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชั่น 2.0 นะครับล่าสุดนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ปรับปรุง Factor F นะครับ ดอกเบี้ย 7% นะครับ ตามหนังสือว499เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับผมก็ยังปรับปรุงนะครับอีก หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาจากเวอร์ชั่นเก่านะครับผม มาที่ถนนคอสลอนะครับถนนคอสลอนะครับตัวนี้ผมก็ได้เพิ่มเติมนะครับ งานรองพื้นทางนะครับผมก็ได้เพิ่มงานรองพื้นทางหินคุกบดอัดแน่นนะครับ เพิ่มเข้ามา ในงานนะครับ เพราะก็มีท่านสมาชิกเรียกร้องเข้ามานะครับ ในงานคอสลอนะครับ แล้วก็ ยังมีในส่วนนะครับ ในส่วนของ ที่ได้เพิ่มเข้ามาก็คืองานหรือรางระบายน้ำด้านข้างตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้เพิ่มเข้ามาให้นะครับ แล้วก็ ยังมีส่วนนะครับตรงนี้ผมก็ได้ทำใหม่นะครับ แยกงานป้ายจราจรแดงอื่นออกมาต่างหากนะครับ ถ้าท่านต้องการ คลิกค่างานป้ายจราจรท่านก็ดับเบิลคลิกนะครับแล้วก็พิมพ์ป้ายเตือนหรือป้ายแนะนำนะครับ ท่านก็พิมพ์ลงนะครับผม แล้วก็งานครุภัณฑ์จัดซื้อนะครับ อย่างนี้ท้องถิ่นเรานะครับ กำลัง ทำให้มีไฟนวัตกรรมนะครับท่านก็ดับเบิลคลิกนะครับ อย่างเช่น โคมไฟ นวัตกรรมนะครับ ตามรหัสอะไรนะครับท่านก็พิมพ์ลงไปนะครับมีหน่วยเป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ50 ชุดนะครับเนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยน ถ้าไม่ต้องการก็ดับคลิกแล้วก็ลบออกหรือเปลี่ยนชื่อนะครับหรือติ๊กตรงนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็จะมาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมล่ะครับค่างานครุภัณฑ์ จัดซื้อนะครับก็จะเพิ่มมาแล้วก็ดับคลิก นะครับ ไปหาค่างานต่อหน่วยนะครับ ก็สมมุติว่าหักภาษีแล้วนะครับหักภาษีออกก่อนนะครับ เสาละ 64,000 นะครับไม่รวมภาษีนะครับ สืบราคาจาก ไหนครับจากบัญชีนวัตกรรม ไทยนะท่านก็พิมพ์ลงนะครับ ในตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือราคาที่หักภาษีออกนะครับ ทีนี้เราก็ต้องคูณภาษีให้แต่ถ้าราคารวมภาษีนะครับ ตรงนี้ก็ต้อง พิมพ์1นะครับ ถ้าราคารวมภาษีมาแล้วนะครับตรงนี้ก็มันจะคูณในตัวของมันนะครับ แต่ถ้าท่าน หักนะครับ แต่ที่จริงผมแนะนำให้หักภาษีออกก่อนนะครับ เพราะมันมีผลต่อการคำนวณ Factor F นะครับ ท่านก็ดึงนะครับ ดึงให้ระบบมันคำนวณให้นะครับผม ก็เป็น 65,000 64,000 68,000นะครับ ก็แล้วแต่ตามบัญชีนวัตกรรมนะครับ ตรงนี้ผมก็เพิ่มมาให้นะครับ แล้วในส่วนนี้นะครับ ผมก็ได้เพิ่มมานะครับ สำหรับ3จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ก็มีช่างทาง3จังหวัดชายแดนใต้เรียกร้องมานะครับ ถ้าท่านต้องการนะครับ ต้องการ ติ๊ก บวกเพิ่มนะครับ 5% นะครับ เงินเพิ่มแรงจูงใจเฉพาะ3จังหวัดชายแดนใต้ท่านก็ติ๊กนะครับเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าท่านอยู่ในจังหวัดนะครับปกตินะครับไม่ใช่3จังหวัดชายแดนใต้ท่านก็ติ๊กออกนะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่มีนะครับในส่วนประมาณราคากับคำนวณราคากลางเนี่ยครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เมื่อท่านประมาณราคาก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ถ้าท่านคำนวณราคากลางก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็ จะไม่ปัดทศนิยมให้ แต่ถ้าประมาณราคาก็จะปัดทศนิยมให้ โดยคลิกที่รูปดินสอตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ว่าท่านจะปรับลดกี่ตำแหน่งนะครับ ท่านก็มาเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าอยู่3จังหวัดชายแดนใต้ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ มันก็จะคิดบวกเพิ่มให้ 3% นะครับของค่างานนะครับ ก็บวกเพิ่มแล้วก็รวมเป็นค่างานก่อสร้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ถนนลาดยางเดี๋ยวกลับมาดูถนนลาดยาง ถนนลาดยางผมก็ได้เพิ่ม ตรงนี้ให้นะครับ ผิวทางผิวจราจรนะครับ ผมก็ได้เพิ่ม พาราแอดฟันเข้ามาให้นะครับ ถ้าท่านเลือกตรงนี้พารานะครับ ถ้าท่านเลือกตรงนี้เป็นพาราแอดฟันนะครับ ตรงค่าวัสดุก่อสร้างนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นพารา AC ให้ท่าน แล้วท่านก็เข้ามากรอกราคา ตามที่ท่านซื้อหรือจากแหล่งนะครับผม แต่ถ้าท่าน เลือกตรงนี้นะครับ กลับมาเป็น แอดฟันคอนกรีตแอดฟันคอนกรีตเฉยๆนะครับ ตรงค่าวัสดุตรงนี้ก็จะเป็น AC 60 70 นะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ท่านก็มาเปลี่ยนราคานะครับใครที่จะเป็นพารา ก็จะลืมมาเช็คตรงค่าวัสดุตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ในของลาดยางนะครับ ลาดยางก็ได้เพิ่มเข้ามาก็มี รางระบายน้ำเนาะแล้วก็ไองานตัวนี้ครับงานปรับระดับนะครับ งานปรับระดับด้วยแอดฟันคอนกรีตนะครับ ในกรณีที่ พื้นทางไม่สม่ำเสมอ ก่อนที่เราจะปูแอดฟันผิวทางเราอาจจะมีการปรับ ระดับก่อนนะครับ ท่านก็มาติ๊กเลือกเพิ่มตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีค่างานนะครับ บาทต่อตันนะครับ งานปรับระดับ ท่านก็มาพิมพ์ลงว่าจำนวนกี่ตันนะครับเสร็จแล้วท่านก็เข้ามา หานะครับ ค่างานต้นทุนต่อหน่วยนะครับ จะเอาความหนาเท่าไหร่ท่านเลือกได้นะครับ3เซน4เซนนะครับ บน pile code หรือ tack code นะครับท่านก็ เสร็จแล้วท่านก็บันทึกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บาทต่อตันนะครับผม ในการแอดฟันปรับระดับนะครับผม ในส่วนตัวอื่นนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะมี หน้าที่2รายการที่7ถึง10ท่านก็คลิกนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มครุภัณฑ์เพิ่ม ป้ายจราจรก็ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็พิมพ์รายการที่ท่านจะเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันนะครับ คลิกเพิ่ม 5% หรือไม่เพิ่ม 5% นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ทีนี้ ตอน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวกลับมาดู ตรงนี้นะครับกลับมาดูตรงนี้ เดี๋ยวผมอธิบายนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของ งานตัวนี้นะครับ งานบ่อพักกับรางระบายน้ำแล้วก็คอนกรีตดาดนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ค่างานต้นทุนต่อหน่วยนะครับค่าวัสดุถอดวัสดุนะครับ ท่านต้องถอดเองนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่ผมลืมลบออกในตอนที่ผม ทดสอบโปรแกรมนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมติ๊กนะครับ ติ๊กก่อนนะครับเดี๋ยวตัวนี้ไว้ก่อน ก็คือ เดี๋ยวหาค่างานต่อหน่วยนะครับ เลือกมาตัวนี้ ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าผมกรอก จำนวน ถอดแบบวัสดุนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ ผมไม่ได้ถอดจริงนะครับ แต่ตัวที่ผมส่งไปให้ทางโยธา อัปโหลดนะครับ อาจจะไม่ลบออกนะครับ ตรงนี้ให้ท่านถอดแบบและท่านคำนวณใหม่ตามแบบของท่านนะครับผม อย่าใช้ตัวเลขของผมนะครับไอ้ตรงนี้นะครับพวกตรงนี้นะครับ ท่านก็ถอดแบบแล้วท่านก็เอาปริมาณมาลงนะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่3งานนะครับ งานบ่อพักรางระบายน้ำแล้วก็คอนกรีตดาด ต่างๆพวกนี้นะครับ แบบนี้นะครับคอนกรีตดาดก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมสมมุติใส่ก่อนนะครับ บางค่างานที่ผมทดสอบแล้วผมลืมลบออกนะครับ เพราะว่าค่างานพวกนี้นะผมจะให้คนที่มีหน้าที่คำนวณนะครับ เป็นผู้คำนวณเอง เช่นนี้นะครับ แบบนี้นะผมจะว่างศูนย์ไว้แบบนี้นะครับ แต่บางตัวผมลืมลบออกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ เดี๋ยว งานคอนกรีตดาดเดี๋ยว ตัวนี้นะครับมันจะมีค่างานมันอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ผมสมมุติขึ้นนะครับ เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ ให้ท่านถอดแบบใหม่นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ ค่างานบ่อพักรางระบายน้ำแล้วก็คอนกรีตดาดท่านต้องไปถอดแบบเองนะครับจำนวนวัสดุเองนะครับ ทีนี้นะครับ มาดูตรง แบบสรุปนะครับ แบบสรุป ผมก็ได้เพิ่มนะครับ เพิ่มให้ สามารถ save as ได้นะครับท่านจะเลือกลงไปไว้ในโฟลเดอร์ไหนก็ได้นะครับ เป็นไฟล์ Excel นะครับ หรือไฟล์ PDF นะครับ ท่านก็สามารถเลือก บันทึกลงไปไว้ในโฟลเดอร์ไหนก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ได้เพิ่มเติม แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ได้แยกออกมานะครับ ตัวเดิมไม่ได้แยกนะครับ ตัวนี้ก็แยกเป็น6ล้อ10ล้อแล้วก็10ล้อลากพ่วงนะครับ ให้ท่านแยกออกมาชัดเจนนะครับ ในส่วนของค่างานต้นทุนนะครับ ที่ออกรายงานนะครับ ผมก็ได้ จัดทำ รูปแบบฟอนต์นะครับ ให้มันสวยงามนะครับ ให้มันสวยงามขึ้นนะครับนะครับ เหมือนอย่างของกรมบัญชีกลางนะครับ สวยงามนะครับ ก็ได้จัด ปรับปรุงเยอะนะครับ ปรับปรุงเยอะนะครับเวอร์ชันนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่ยัง หน้าต่างนะครับ ตรงนี้นะครับงานบ่อพักคสลจะเห็นว่า บ่อพักมีหลายแบบนะครับ ทีนี้ผมก็ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ งานบ่อพักคสลตามแบบทท-2-203 แล้วก็รางระบายน้ำคสลตามแบบทท-2-203 นะครับ ก็คือตามแบบตัวนี้นะครับนี่นะครับ ของแบบของทางหลวงท้องถิ่นนะครับ ก็จะเป็นรางระบายน้ำแบบตื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็บ่อพักนะครับ มีเหล็ก2ชั้นแบบนี้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ตามแบบของทท-5-301 นะครับรางระบายน้ำก็เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะครับ มาดูก็จะเป็นแบบตัวนี้นะครับ ตามแบบทท-5-301 นะครับ บ่อพักเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ แล้วก็ รางระบายน้ำนะครับ เป็นเหล็ก2ชั้น แล้วก็มีฝา รางเป็นฝาคสลนะครับผมแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ให้ท่านเลือกนะครับว่าท่าน จะเอาแบบไหนนะครับ แบบนี้หรือแบบนี้นะครับจำนวนกี่แห่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเมตรนะครับ ส่วนค่างานนะครับ ค่างานต้นทุนหรือปริมาตรนะครับจำนวน ปริมาณวัสดุท่านต้องเป็นคนถอดเองนะครับตัวนี้อย่างเช่น พวกนี้นะครับ อันนี้ผมลบออกแล้วนะครับ เพื่อไม่เกิดความสับสน ในช่องสีเหลืองเนี่ยครับท่านต้องเป็นคน ถอดแบบและคำนวณมาใส่นะครับผม ส่วนพวกนี้นะครับสามารถ ดึงราคา ตามระบบมาใช้ได้นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้ก็ ผมได้แก้โค้ดนะครับ ก็คือว่า ถ้าท่านเลือกราคานะครับ หรือว่าเลือก ตามคอนกรีตแบบนี้แบบนี้นะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในตรงกรอกข้อมูลวัสดุ ราคาพวกนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงอัปเดตไปด้วยนะครับ แต่เวอร์ชันเดิมเนี่ยมันต้องมาดึงราคาทุกครั้งนะครับ แต่นี่ผมได้แก้โค้ดแล้วนะครับ ก็คือถ้าท่าน เลือกจำนวนเหล็ก สมมติว่าเลือกเหล็ก RB 15 อย่างนี้นะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนในค่าวัสดุนะครับ ตรงรถบรรทุกนะครับ มีการเปลี่ยนราคาเหล็ก 15 ราคาเหล็กตัวนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ มันจะลิงก์กันมาอัตโนมัตินะครับ พวกนี้ก็เหมือนกัน ถ้าท่านจะ แก้ราคาเองท่านก็พิมพ์ ถ้าท่านจะเอามาในระบบก็ตามนี้นะครับ ให้ระบบคำนวณให้นะครับ ย้ำนะครับ ตรงช่องสีเหลืองเนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้คำนวณนะครับ ที่จะ ถอดแบบและเอาจำนวนวัสดุมาใส่เองนะครับผม นี่ผมไม่ได้ถอดแบบให้นะครับ รางระบายน้ำก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็ให้ผู้ที่มีหน้าที่คำนวณนะครับ เป็นผู้ถอดแบบเองนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ถอดให้นะครับ เดี๋ยวเวอร์ชันต่อไปไม่แน่นะครับ ผมอาจจะถอดให้ระบบมันคำนวณให้นะครับ ทีนี้กลับมาดู ตรงรางตรงนี้อีกนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ มันจะมีนะครับด้านล่างอีก2ใช่ไหมครับ ระบุชื่อคัดลอกจากทท-2-203 ก็หมายความว่าตัวนี้นะครับ เป็นการกำหนดแบบใหม่นะครับ อย่างเช่นของท่านนะครับ ของท่านว่าจะ ทำแบบนี้แหละแต่ว่าจะออกแบบเองนะครับ ถอดแบบออกเป็นเหล็กชั้นเดียวนะครับ ไม่ทำตามแบบมาตรฐานมาออกแบบเองนะครับ แต่ลักษณะงานมันคล้ายกันนะครับ ท่านก็ติ๊กตรงเลือกตรงนี้นะครับระบุโดยคัดลอกมาจากแบบตัวนี้นะครับ ท่านก็ติ๊กนะครับ มันจะเป็นสีเหลืองนะครับ ให้ท่านพิมพ์ลงเลยนะครับว่า บ่อพัก ตามแบบ เทศบาลของท่านอะไรนะครับ ท่านก็ ลงเลขที่แบบของท่านนะครับอันนี้คือสมมุตินะครับ รางระบายน้ำก็เหมือนกันนะครับถ้าสมมุติว่าท่านจะคัดลอกรางระบายน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ จากแบบ-5-301นะครับเพราะว่าลักษณะงานมันเหมือนกันเพียงแต่เรา มาใช้เหล็กชั้นเดียวนะครับท่านก็พิมพ์ลงตรงนี้ครับรางระบายน้ำ ก็ตามแบบ เทศบาลอะไรนะครับเลขที่อะไรท่านก็ พิมพ์ลงไปนะครับผม เห็นไหมนะครับมันก็จะได้เพิ่มแบบของท่านเข้ามาโดยคัดลอกจากแบบที่ผมระบุไว้นะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ก็เป็นแบบของท่านที่ท่านออกแบบเองแล้วก็บันทึกนะครับ แล้วมันก็จะปรากฏใน BOQ นะครับ เห็นไหมครับพอพักกสลตามแบบของท่าน ตรงนี้ก็รางระบายน้ำตามแบบของท่าน แต่ท่านก็คลิกเข้ามานะครับคำนวณค่างานต่อหน่วยใส่นะครับ ปริมาณถอดแบบปริมาณของท่านนะครับ ก็เป็นแบบของท่านนะครับ อันนี้ก็ผมเพิ่มเข้ามาอยู่ ให้ท่านเป็นตัวเลือกนะครับ บางท่านบอกว่าไม่ได้ใช้แบบมาตรฐานบางแห่งอาจจะออกแบบเองนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ ในส่วนของ ค่างานตารางคอนกรีตนะครับ ตารางคอนกรีตผมก็ได้ตัดไอ้พวกนี้ที่ว่าต้องดึงราคามาเองผมก็ให้มันเชื่อมอัตโนมัตินะครับถ้ามีการกรอกข้อมูลนะครับราคาเหล็กหินปูนทรายตรงนี้นะครับ ที่มันดึงราคามาจาก หิน ปูน ทรายหินพวกนี้นะครับมันก็จะอัปเดตให้อัตโนมัตินะครับ พวกนี้ก็ท่านก็ดึงราคามาตามปกติ แต่ถ้าใส่ราคาตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้ราคาตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านก็ตรงนี้ก็สามารถดึงราคา มาได้นะครับผมถ้าไม่ต้องการใส่อะไรก็พิมพ์ศูนย์นะครับในตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ จะคำนวณเอง หรือให้ระบบมันคำนวณให้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับตรงนี้สามารถแก้ไขได้นะครับตรงช่องสีเหลืองท่านจะเอา strength 400นะครับท่านก็ออกแบบ mix design เอง ปูนเท่าไหร่ ทรายกี่ลิตรหินกี่ลิตรนะครับตัวนี้ก็แก้ไขได้นะครับอันนี้ผมทำเผื่อไว้2ช่อง คอนกรีตผสมเสร็จก็เหมือนกันนะครับผมจะตัดตัวดึงราคามานะครับผมจะให้มันดึงราคามาอัตโนมัตินะครับผม ทีนี้ในส่วนของไม้แบบพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็ตัดที่ดึงราคามาแต่ละตัวนะครับผมก็ให้มันลิงก์มาอัตโนมัตินะครับยกเว้นท่านจะแก้นะครับ ไม่เอาราคานี้ท่านก็พิมพ์แก้ลงนะครับท่านจะเอาจากระบบก็คลิกตรงให้ระบบคำนวณให้ สมมุติว่าตรงนี้นะครับ สมมุติเราบันทึกมันก็เป็นสี เขียวแบบนี้นะครับทรายพวกนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่มีการแก้ไขเราก็เช็คทึกมันก็ ทำข้อมูลสำเร็จนะครับ ทีนี้ถ้ามีการแก้ไขราคานะครับถ้ามีการแก้ไขราคาเกี่ยวกับ ไม้แบบเช่นไม้กระบะอย่างนี้นะครับ ราคา500อาจจะเป็น650นะครับ ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ไม้แบบของเรานะครับเห็นไหมนะครับอันไหนที่เกี่ยวพันกับไม้แบบมันก็จะเป็นสีแดงนะครับเพื่อจะให้เราเข้าไปตรวจสอบอีกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับมันก็จะดึงราคามาอัตโนมัติแต่มันแจ้งเตือนเราเฉยๆว่ามันเป็นสีแดงมันมีการเปลี่ยนราคานะเราจะได้มาเปลี่ยน ปรับแก้อะไรไหมถ้าไม่ปรับแก้เราก็ตกลงตัวนี้ก็เหมือนกัน ไม่ปรับแก้อะไรก็ตกลงนะครับ ตรงทรายก็เหมือนกันในทรายรองพื้นก็คือทรายผสมคอนกรีตอย่างนี้นะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนราคามันขึ้นนะเดือนนี้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ ตรงทรายรองพื้นตรงนี้มันก็จะเปลี่ยน เป็นสีแดงให้แต่มันจะดึงราคามาเรียบร้อยนะครับดึงราคามาเพียงแต่ถ้าท่านลืมก็ไม่เป็นไรมันจะอัปเดตราคาให้เพียงแต่มันจะเตือนท่านว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะ ท่านก็มาแค่นี้นะครับ ในส่วนของเรื่องอื่นนะครับ เรื่องอื่นๆ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ใช้โปรแกรมผมนะครับ ที่ซื้อกับทางโยธาไทยนะครับ ถ้าพบข้อผิดพลาดนะครับก็แจ้งได้นะครับเพราะว่า ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ปรับปรุงเยอะนะครับเขียนโค้ดแก้ไขโค้ด หลายอย่างนะครับ มันอาจจะ บางทีแก้โค้ดตัวหนึ่งมันอาจจะไปกระทบอีกตัวหนึ่งทำให้ปุ่มบางตัวไม่ทำงานนะครับอย่างเช่นก็มีเพื่อนสมาชิกได้แจ้งมาว่าไม่สามารถเซฟเป็นไฟล์พล5นะครับเป็นไฟล์ Excel ได้นะครับในกรณีที่เรา ติ๊ก 5% นะครับ เงิน 5% ออกแล้วไม่สามารถเซฟได้นะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ได้แก้นะครับก็ส่งไปให้ทางโยธาไทย ให้สมาชิกได้อัปโหลดใหม่นะครับถ้าติ๊กตัวนี้ออกมันไม่สามารถเซฟได้ นะครับทีนี้ผมก็ เห็นไหมตัวนี้ก็หายอย่างนี้ ทีนี้มันเซฟได้ปกติแล้วครับเซฟเป็นไฟล์ Excel ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดที่ว่าตอนแก้โปรแกรมนะครับอาจมันจะไปกระทบเนี่ยนะครับ ก็สามารถเซฟ อันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเซฟให้ดู ขอบันทึกนะครับ เซฟเป็นไฟล์ PDF ก็เซฟได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ มาเปิดดูนะครับตรงนี้ที่เซฟตัวแรก มันไม่สามารถเซฟเป็น Excel ได้นะครับเนี่ยก็ เห็นไหมครับก็ผมก็แก้โค้ดให้เรียบร้อยแล้วครับไม่มีปัญหา ก็แจ้งเตือนทางสมาชิกนะครับถ้าพบผิดข้อผิดพลาดนะครับก็แจ้งผมมาได้นะครับผมจะแก้ไขโค้ดให้แล้วก็ ส่งมาให้ทางทีมโยธาไทยลงให้ท่านอัปโหลดใหม่นะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ